ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ตอนที่สองในเรื่องของความเชื่อส่งผลต่อการสื่อสาร เป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ ความเชื่อส่งผลต่อการสื่อสารอย่างไร เรามาดูที่องค์ประกอบเลยค่ะ องค์ประกอบแบ่งเป็นสี่องค์ประกอบ องค์ประกอบซ้าย ขวา ซ้ายคือซ้ายซ้ายมือขวัญนะ แล้วก็ขวามือขวัญด้วยนะคะ องค์ประกอบแรกเลยค่ะก็คือในเรื่องของสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่เราสังเกตเนาะกับการตีความ สังเกตกับการตีความเป็นยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง องค์ประกอบที่สองค่ะ แบ่งไปเลยค่ะ ซ้ายก็คือซ้ายมือขวานะ ความรู้สึก ความคิด ความรู้สึก ความคิดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ องค์ประกอบที่สามค่ะความต้องการ วิธีการ ความต้องการ วิธีการนะคะ มันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูองค์ประกอบสุดท้ายกันก่อนนะคะ องค์ประกอบที่สี่ค่ะ ซ้ายมือขวานะ การร้องขอคำสั่ง การร้องขอคำสั่ง เนอะ สังเกตไหมคะ สองฝั่งนะ ซ้ายกับขวาเพราะฉะนั้นความเชื่อของการสื่อสารเราเป็นแบบไหน ไม่ใช่ว่าองค์ประกอบไหนนะคะ เป็นแบบไหนระหว่างขวาและซ้าย ขวาและซ้าย ขวาของขวัญมีอะไรบ้างคะ มีในเรื่องของการตีความนะคะ ความคิดนะคะ มีในเรื่องของการอะไรคะ วิธีการและคำสั่ง มันเป็นยังไงอะเออ มันเป็นยังไง เนาะ อันนี้คือแบบที่หนึ่งค่ะ ขวัญเรียกมันว่าแบบที่หนึ่ง อยากให้ทุกท่านมาเลือกนะคะ ว่าอยากให้คุณอะมาเลือก เอาง่ายๆเลย อู้ทุกท่านนี่ดูไกลไปเนาะ ดูหลายคนมาก เอาเป็นว่าอยากให้คุณนะคะ ขวัญอยากให้คุณมาเลือกว่าเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองดี อย่าลืมนะคะ แบบที่หนึ่งนะ เอาเอาใหม่นะ ขวัญขอทวนอีกรอบนึงนะคะ แบบที่หนึ่งคือการตีความ การใช้ความคิดนะคะ แล้วก็วิธีการ แล้วก็คำสั่ง แบบที่สองคืออะไร แบบที่สองเราจะเห็นว่าเราเริ่มมองที่ตัวเองนะ ว่าเราใช้การสังเกตไหม ใช้ความรู้สึกหรือเปล่า ใช้ความต้องการไหม แล้วสุดท้ายใช้การร้องขอหรือเปล่า สองแบบเราเป็นแบบไหนคะ แบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง ทีนี้ อ้าว คุณขวัญแล้วไงต่ออ่ะ เออ แบบที่หนึ่งแล้วแบบที่สองมันเป็นยังไง เรามาดูเลยค่ะ แบบที่หนึ่งง่ายๆเลย วิธีการของการสื่อสารแบบตีความ ตีความคือ เวลาที่สมมติว่าเรานั่งนั่งทานข้าวอยู่นะคะ นั่งทานข้าวอยู่ แล้วอยู่ดีมีคนแบบมาเสียงดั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 งอะโวยวายโวยวายโวยวายอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกเลยว่าคนที่เสียงดังอะเขาต้องไม่พอใจอะไรสักอย่างแน่นอน อันนี้คือความการตีความเลย เอาง่ายๆ เราเป็นบรรณารักษ์ใช่ไหมคะ บรรณารักษ์เราเราเราเทียบกับบรรณารักษ์แล้วกัน เราจะได้เห็นตัวอย่างใกล้และชัดเจน เวลาที่มีคนมาในห้องในห้องสมุดของเราอะค่ะ แล้วเขาเป็นคนที่มักจะเสียงดังอะชอบพูดเสียงดัง แล้วห้องสมุดเขาห้ามเสียงดังใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าการเสียงดังนั้นเขาต้องรู้สึกไม่พอใจแน่ๆเลย แต่จริงๆอาจจะเป็นนิสัยก็ได้เนาะว่าแบบเป็นคนพูดเสียงดังเฉยๆไม่ได้มีอะไร นะคะอันนี้คือความการตีความอันแรก ของคนแบบที่หนึ่ง คนแบบที่สองค่ะ หลังจากตีความแล้วใช้ความคิดค่ะ เราก็มักจะคิดต่อว่า แสดงว่ามันต้องมีปัญหาตรงมุมนั้นแน่นอน เพราะเขาเกิดการเสียงดังขึ้นหนึ่งครั้ง แค่เสียงดังแค่ครั้งเดียวนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราตีความไปแล้ว เราตีความไปแล้วว่า เฮ้ย เขาไม่พอใจอะไร แล้วความคิดเราก็มาแล้วว่า มุมนั้นต้องมีปัญหาแน่นอนนะคะ อย่างที่สามคือวิธีการของเราคือยังไงคะ เราเป็นเจ้าหน้าที่เราทำยังไงอะเราก็เดินไปเลยค่ะ เรากะไปแก้ปัญหาเลย แต่พอไปถึงกลับเห็นคนเขาคุยกันแหละ แต่เป็นเป็นเสียงดังอะแล้วสิ่งที่เราวิธีการก็คือเราเชิญเขาออกจากห้องสมุดเลยค่ะ เราเราใช้วิธีการนี้นะเชิญเขาทั้งสมุด โดยเราบอกว่าคุณคะ ขอเชิญออกจากห้องสมุดเพราะคุณเสียงดังค่ะ ไม่มีการเตือนเลยนะ ไม่มีการเตือนใดๆเลยนะ เราจะเห็นว่าไงคะ เริ่มจากการเสียงดังแค่นั้นนะคะ ในห้องสมุดสามคนเนาะ สมมุติเขามีอยู่สามคนนะ เออ มุมมองของเราคือ ไม่เขาไม่พอใจอะไร เราก็คิดว่ามันเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะมีวิธีการในการเรามีสิทธิ์ในการที่จะไล่เขาออกไป โดยการใช้คำสั่งว่ามันมีอันนี้อยู่ เราจะเห็นว่าว่าบางครั้งเราเป็นแบบนี้ไหมนะ แบบที่สองค่ะ เมื่อกี้เหตุการณ์เดียวกันเลย เขาเสียงดัง เขาเขาเสียงดัง เราใช้การสังเกตค่ะ โดยเราอาจจะ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีเสียงดัง เราเดินเข้าไปดูค่ะ แอบแอบดูว่ามันพฤติกรรมเขาเป็นยังไง เขาเสียงดังแล้วเขาก็แบบมียิ้ม มีหัวเราะ อ่า เราก็อาจจะเดินเข้าไปแล้วก็บอกว่าเราใช้ความรู้สึกจับซิว่ามันเกิดปัญหาขึ้นตรงนั้นหรือเปล่า ใช้ความรู้สึกที่หรือว่าเขากำลังมีความสุข เขาสนุกกัน มันเกิดอะไรขึ้น อ่าถ้าเราจับได้ว่า อ๋อ เขามีความสุขสนุกกัน เขาคุยกันเรื่องหนังสือแบบมันมากอะ แต่มันเสียงดังอะ เออ ความต้องการของเขาคืออะไร เอ่อความต้องการของเขาคืออะไรเราสังเกตแล้วว่าเขาอยากร่วมแบ่งปันกันใช่ไหมคะเขาอยากร่วมพูดคุยกันแต่วิธีการของเขามันอาจจะไม่ใช่ในห้องสมุดที่รับได้คือมันเสียงดัง สิ่งต่อมาสิ่งที่เราทำได้คือเราอาจจะไปร้องขอเขาว่าเออขอขอขออนุญาตว่าห้องสมุดไม่ให้เสียงดังนะคะถ้ายังไงเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมคะหรือว่ามีวิธีการสื่อสารกันในห้องสมุดยังไงให้ค่อนข้างใช้เสียงน้อยลงนะคะเราจะสังเกตขึ้นมาทันทีว่าในชีวิตประจำวันของเราค่ะ เราเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองเรามีความเชื่อเกี่ยวกับการสื่อสารของเราแบบไหนกันเนาะมีเรื่องอะไรเข้ามาปุ๊บเราตีความเลยเปล่าเราใช้ความคิดเลยหรือเปล่าเราใช้วิธีการจัดการเลยหรือเปล่าแล้วเราใช้คำสั่งในการจัดการทันทีหรือเปล่าหรือเวลาที่มีอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราปุ๊บเราเลือกใช้วิธีการในการที่เราสังเกตก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราใช้ความรู้สึกเข้าไปจับว่าจริงๆแล้วมันจะมี กระบวนการอะไรตามมาไหมกระทบความรู้สึกของคนอื่นไหมแล้วความต้องการของเขาและเราเป็นอย่างไรและสุดท้ายมันจะมีอะไรที่เราสามารถร้องขอขอความการร้องขอเนี่ยเราสามารถขอวิธีการของคนอื่นๆเพื่อมาช่วยเหลือจัดการเราได้อันนี้เป็นความเชื่อเรื่องของการสื่อสารนะคะเราจะเห็นชัดเจนขวัญอยากให้ทุกท่านเนี่ยกลับมาทบทวนตัวเองเนาะ เพราะอะไรเพราะการทบทวนตัวเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเรายังไงอะฉันเป็นแบบที่หนึ่งแล้วมันไม่ดีหรอฉันเป็นแบบที่สองแล้วมันมันดีมากหรอหรือเป็นยังไง ไม่เลยค่ะคุณคะคุณคะ การที่เรารู้ว่าเราเป็นแบบไหนความเชื่อของเรานั้นมันจะส่งผลทำให้เราพัฒนาตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ เนอะ เหมือนขวัญนะบางทีขวัญก็มานั่งหาข้อจำกัดของตัวเองเพื่อที่ขวัญจะรู้ว่าขวัญจะได้พัฒนาอะไรมันเพิ่มขึ้นมันแตะเข้าไปถึงกระบวนการของ growth mindset ด้วยนะแต่วันนี้เราไม่ได้พูดเรื่อง growth mindset นะคะ เนาะ เรามาพูดในส่วนของความเชื่อการสื่อสารเพราะฉะนั้นขวัญอยากให้คุณทบทวนในเมื่อคุณทบทวนว่าคุณเป็นแบบไหนแล้วอะค่ะ ตอนนี้ขวัญอยากให้คุณนั่งนิ่งๆเนาะนั่งนิ่งๆแหละนั่งนิ่งๆแล้วก็มาทบทวนดูว่าถ้าเกิดว่าเรา ลองมา ถามตัวเองว่าเราลองไม่ตีตาคนอื่นโดยใช้ประสบการณ์เดิมๆอย่างที่ ตอนที่หนึ่ง ที่เราบอกว่าเราทำความรู้จักกับตัวเองแล้วคนรอบข้างใช่ไหมคะเราลองรู้จักเขาในอีกมุมที่เขาเป็น ความเชื่อของการสื่อสารเรา เราสามารถที่จะฝึกฝนมันได้ไหม ฝึกฝนยังไง เราสังเกตมากขึ้นได้ไหมคะเราเราถามความรู้สึกของตัวเองมากกว่าใช้ความคิดลองดูไหมความต้องการทั้งของเขาและของเราเป็นยังไงแล้วการร้องขอเนี่ยมันไม่จำเป็นแบบว่าถ้าเราฟังร้องขอแล้วคุกเข่าคานเข้าไปไหมไม่ใช่เราอาจจะหาวิธีการอื่นๆขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆได้ไหมหรือเราร้องขอได้ยังไงบ้างอันนี้ขวัญอยากให้ทุกท่านลองลองฝึกดูนะคะ แล้วการฝึกนั้นนะคะ การฝึกในความเชื่อใหม่ๆของตัวเราเนี่ยขวัญอยากให้คุณฝึกโดยการสื่อสารด้วยหัวใจ เนาะใช้มือลองจับใจดูคุณลองจับหัวใจตัวเองดูตอนนี้เรารู้สึกยังไง เออ เนาะ เราถามตัวเองได้ไหมคะว่าทุกครั้งที่ฉันพูดอะไรออกไปฉันรู้สึกยังไงกับตัวเอง ส่วนใหญ่เรามักจะคิดว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไงกับคำพูดของเรานะ แต่ถ้าเราลองกลับกันค่ะกลับเลยนะ เวลาเราพูดอะไรออกไปเรารู้สึกยังไงกับคำพูดของตัวเองถ้าเรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วเราจำเป็นต้องแคร์คนอื่นไหม อย่างนี้ก่อนนะคะ เพราะอะไรเพราะบางครั้งเนี่ย คำพูดของเราที่พูดออกไปถ้าเราแคร์คนอื่นมากเกินไปอิทธิพลของคนอื่นเข้ามาในชีวิตของเรามาก ยิ่งมากเท่าไหร่นะ ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองของเรามันจะถอยออกมาจากตัวเอง ค่อยๆถอยด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะทำอะไรเราลองถามตัวเองว่าเวลาที่เราพูดเราอยากบอกอะไรคนอื่นเราคาดหวังอะไรเนี่ย เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราจะพูดออกไป กระบวนการนะคะในการที่เราจะลองฝึกเรื่องของการสื่อสารนะคะ บางทีเวลาที่เราเป็นบรรณารักษ์เนาะง่ายๆเลยเวลาคนเข้ามาสิ่งแรกเลยค่ะ สบตาค่ะ สบตาเหมือนขวัญสบตาคุณ ตาจะบ่งบอกอะไรหลายๆอย่าง ตาจะบ่งบอกถึงความสนใจ ตาจะบ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึก สบตา ฟังเขา ไม่ขัดจังหวะเวลาที่เขาพูดอยู่ นะคะ แล้วก็ไม่เปลี่ยนเรื่องที่เขาพูดเวลาเขาถามอะไรเราตอบในคำตอบนั้น นะคะแล้วก็สนใจอารมณ์ความรู้สึกอย่างที่ขวัญบอกนะเมื่อกี้เนาะบางทีเรา ให้สังเกต อารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นความต้องการของเขานะคะแล้วก็รับฟังเขาบางที อะไรที่มันเรารู้สึกว่าอุ๊ยปกติก็ทำอยู่แล้ว ขวัญชื่นชมที่คุณทำอยู่แล้วจริงๆจากใจจริงๆนะ แต่ขวัญอยากให้คุณลองใช้ใจเข้าไปสัมผัสเพิ่มแค่ใช้ใจเข้าไปสัมผัสเพิ่มจะเป็นกระบวนการการสื่อสารด้วยหัวใจทันที นะคะอยากให้ทุกทุกท่านนะคะลองไปฝึกฝนดูเพราะขวัญก็ฝึกทุกวันนี้ขวัญฝึกฝึกให้เหมือนการกินข้าวกินน้ำและการหายใจฝึกให้เหมือนกิจวัตรประจำวันที่เราทำแล้วคุณจะเห็นถึงกระบวนการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเยอะมากเลยนะคะกิจกรรมที่ผ่านพวกการสื่อสารด้วยหัวใจเนี่ยค่ะเราจะสังเกตว่าวิธีการออกแบบเรื่องของสิ่งเหล่านี้มันจะมาจากความเชื่อเรื่องการสื่อสารของเราทั้งหมดลองไปทบทวนตัวเองดูแล้วลองฝึกฝนดูนะคะขวัญ เชื่อว่า ตัวเองทำได้ ขวัญก็อยากให้คุณเชื่อในตัวเองเหมือนกันว่าคุณก็ทำได้ แม้ว่าจะเป็นการสื่อสารเล็กๆน้อยๆค่อยๆฝึกสะสมไป ไม่จำเป็นต้องแบบโหฉันจะพูดหน้าที่สาธารณชนร้อยกว่าคนสบายมาก พูดหน้ากระจกให้ได้ก่อนค่ะ อันแรก พูดหน้ากระจกกับตัวเองนะ คุยไปยิ้มไปชมตัวเองไปอย่างเงี้ยนะคะ ภายในหนึ่งเดือนนี้ค่ะ อยากให้ทุกท่าน เขียนค่ะ สิ่งที่จะทำเพิ่มมากขึ้น สิ่งที่จะทำน้อยลงเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรา เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆขวัญขอเน้นเลยนะ เล็กๆน้อยๆใหญ่ๆอย่านะคะ เล็กๆน้อยๆสะสมไปจนเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มตัวเอง นะคะ วันนี้ความเชื่อเกี่ยวกับ การสื่อสารในตอนที่สองก็จบลงแล้ว ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกัน อย่าลืมนะ รู้จักฉันรู้จักเธอมาก่อน มาความเชื่อที่การสื่อสาร ตอนต่อไป น่าจะมันมากนะคะ มันหรือเปล่าไม่รู้แต่ขวัญมันอยู่ของขวัญคนเดียวก่อนแล้วกัน <laughs> เรื่องของการค้นหาทรัพยากร เดี๋ยวเราไป ทำความรู้จักในตอนที่สาม เรียนรู้พร้อมกันนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ